ไอ้เบนซ์เมื่อกี้มึงกับกูเรียกรถมาด้วยกันอะมึงจ่ายไปก่อน100 บาทใช่ไหมเดี๋ยวกูให้มึง50นะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกโอ้ยเรื่องแค่นี้เองเพื่อนกันคิดอะไรมากวะไม่เป็นไรไม่ต้อง
ไม่ใช่ดิวะ มึงฝากกูซื้อนมเนี่ย20 บาทเท่ากับว่ากูต้องโอนให้มึง30 บาท โอนไปละ
บะหมี่ร้อนๆมาเสิร์ฟละจ้า
แต่ค่าอาหารมื้อนี้ไม่ต้องจ่ายนะเว้ยเดี๋ยวกูเลี้ยงเองนี่ร้านกูแค่เพื่อนมากูก็ดีใจแล้วนี่เมนูโปรดของมึงเลยนี่ฮะ
เพื่อนมาดีใจแล้วเพื่อนไก่ใครล้างจาน
กูล้างอยู่แล้วก็มันร้านกูนี่
เงินเข้า50 บาท
เอาไอ้ปิงก็บอกไม่ต้องจ่ายไงวะแค่นี้เอง อ่ะน้ำ
มึงว่าไอ้ปิงมันเกินไปหรือเปล่าวะมันไม่เห็นพวกเราเป็นเพื่อนสนิทหรือไงวะโอ้เป็นเพื่อนกันแท้ๆเงินแค่ไม่กี่บาทมันก็คิดนู่นคิดนี่จดนู่นจดนี่ละเอียดยิบเลยวะมึงว่าไหม
นั่นดิ
แต่หนูว่าก็ดีแล้วนะพี่เบนคิดละเอียดรอบคอบแบบเนี้ยจะได้ไม่ต้องผิดใจกันเอาหนูว่าโอเคแล้วนะ
ก็มึงอ่ะเป็นคนใจกว้างชอบเลี้ยงเพื่อนฝูงมึงก็เลยไม่คิดเล็กคิดน้อยพวกนี้ไง แต่สงสัยปิงน่าจะมีปัญหาหรือเปล่าก็เลยคิดละเอียดแบบเนี้ย แต่ก็ ช่างเหอะคิดละเอียดก็ดีนะนี่
ก็ถ้ามันมีปัญหาทำไมมันไม่บอกพวกเราวะมันยังเห็นพวกเราเป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่าวะฮะหรือว่ามันคิดว่ามาบอกพวกเราแล้วพวกเราจะไม่ช่วยมันอย่างนี้วะ
จดละเอียดนั่นแหละ ไปนั่งกินเดี๋ยวเอาแคบหมูมาให้
อืม
ฮัลโหลค่ะ
เอาพวกมึงซีนเขาให้กูเอาแคบหมูมาให้พวกมึงอ่ะอันนี้เป็นของแถมนะเว้ยของแถมนะห้ามจ่ายตังค์ไม่งั้นอ่ะซีนเสียใจแย่เลยจำได้สมัยเรียนนี่ต้องแย่งกันกินด้วยนะถุงหนึ่งจำได้ไหม
อันนั้นหนังป้อง
หนังป้อง
อ่าใช่
<laughs> มึงนี่ยังตลกเหมือนเดิมนะพูดไม่ชัดยังไงก็พูดไม่ชัดอย่างนั้นอยู่ดี
พี่ป๊อป มานี่หน่อยค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวกูมานะ ตามสบายเลยรีบกินแล้ว
โอเค นี่ดีนะเนี่ย มันเหมือนหนังป้องสมัยก่อนอะเนาะมันต้องทำอย่างนี้นะ
มีอะไรเปล่า
เมื่อกี้แม่โทรมาบอกว่าค่าผ่าตัดของพ่อไม่พอ ขาดอยู่50,000อ่ะ
50,000แต่ว่า เงินเก็บที่เราสองคนมีอ่ะก็โอนให้แม่ไปหมดแล้วนะยังไม่พออีกเหรอ
แล้วทำไงดีอ่ะพี่ หรือว่า เราลองยืมคนอื่นกันดูดีไหม
ก็ได้งั้น เดี๋ยวพี่ลองดูแล้วกัน
เฮ้ยป๊อปกูลืมไปแล้วว่ะกูติดธุระด่วนอ่ะเดี๋ยวกูไปก่อนนะเว้ยเจอกัน
เอ้า ทำไมดีเนี่ย
ป๊อป มีกระดาษกับปากกาไหม
เอาไปทำอะไรวะ
เขียนสัญญาไง
สัญญาอะไรของมึง
สัญญายืมเงินไง ก็ที่กูเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยประหยัดเนี่ย มันก็เลยทำให้กูอ่ะพอมีเงินเก็บอยู่ประมาณนึงเลยเดี๋ยวกูให้มึงยืมก่อน
เออ แต่ว่ามัน
กูรู้ พวกมึงแต่ละคนอ่ะมองว่ากูเนี่ยเป็นคนขี้งกแต่ว่าเพื่อนกันน่ะเวลาที่เพื่อนต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดเนี่ยก็ต้องช่วย และยิ่งมึงนะเป็นเพื่อนสนิทของกูนะเว้ยกูต้องช่วยมึงอยู่แล้ว50,000ใช่ไหม
ซีน กระดาษปากกาเร็ว
เรียบร้อย เดี๋ยวโอนให้เลย50,000ออกไปละ
ขอบใจมากนะเว้ยปิง
ยินดีไม่เป็นไรไปละ